ฝากกดติดตามช่องสำรองและก็ช่องไลฟ์สดของหนูด้วยนะ ที่ใต้คอมเมนต์เลย
นะคะ ติดตามกันได้ทุกวันนะคะ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกรับรางวัลกันด้วยนะ หนูวินเปย์ขนาดนี้แล้วนะ ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ รอบนี้บวกไปเน้นๆสวยๆนะคะทุกคนห้า
รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่สติดีและไม่ปัญญาอ่อนจะได้ไม่ชิบหายกันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ กับหนูวีนระเบิดอารมณ์นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันกับ Lucky Neko นะทุกคนแมวกวักแมวกวักนะคะ มาตั้งต้นกันที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม นะคะ เริ่มต้นที่ไม้ละสามสิบกันนะจ๊ะ วิแซลมอนต่อเลย อ่ะสาหร่ายซ้ำไปที่คิวไม่มานะ บวกไปเจ็ดสิบแปดก่อนเลยนะคะทุกคน รอบนี้คูณสองกันไป บวกไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกโอ้โห รอบนี้บวกไปอีกสี่ร้อยแปดทุกคนไหลกันแบบต่อเนื่องกันเลยนะคะ คูณก็เพิ่มแบบรัวๆเลยนะจ๊ะ อ่ะมารอไว้แล้วสองตัว จะมาหรือเปล่าจ๊ะ โอ้โห ลงมาทำไมไม่ลงมาทีเดียวสองตัวนะทุกคน อ้าบวกไปรอบนี้นะคะเจ็ดร้อยแปดนะทุกคน อ่าใครที่อยากได้อยากเดินแบบนี้นะคะคลิกไปได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ รับรองว่าเด็ดแน่นอนนะทุกคน โอ้โห แมวทองเลยนะคะ นี่แมวทองอย่างเดียวเลยนะทุกคน รอบนี้นะคะ บวกไปสวยๆเน้นๆงามๆจุกๆกันไปเลยนะคะ รอบนี้บวกไปทั้งหมด สี่พันแปดร้อย นะทุกคน อันนี้ได้จากแมวทองเลยนะ อ่ะสวยนะจ๊ะ ขยับเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยกันบ้างนะทุกคน เอาฝากติดตามไลฟ์สดหนูวีระเบิดอารมณ์กันด้วยนะจ๊ะทุกคน ตีสี่ถึงหกโมงเช้านะคะ ติดตามกันได้ทุกวันนะคะ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกรับรางวัลกันด้วยนะ หนูวินเปย์ขนาดนี้แล้วนะติดตามกันด้วยนะจ๊ะ รอบนี้บวกไปเน้นๆสวยๆนะคะทุกคน ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะ อ้าว มา กำไรกันไปแล้วนะคะ เก้าพัน นะ หนึ่งหมื่น เลยนะทุกคน กำไร หนึ่งหมื่น นะคะ อ้าว บวกอีก หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ยังไหลอยู่นะ คูณสองไปด้วย อีกหนึ่งร้อยยี่สิบ นะจ๊ะ คูณสี่บวกไปอีกสี่สิบ อ่ะ บวกกันไปเน้นๆสวยๆนะคะ รอบนี้บวกไปทั้งหมด สองพันแปดสิบ นะคะทุกคน อยากได้อยากโดนคลิกไปได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ อยู่ตามหาเว็บไหนๆแล้วที่จะมาให้เรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ